โอเคผมวันนี้นะผมจะมาสอนสมัครไอ้เจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้นะผมเห็นว่าทุกคนอยากสมัครกันก็เลยโอเค ผมจะมาสอนสมัครเพราะว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันแต่ผมก็ไปงมๆมานะผมขั้นตอนแรกนะผมให้ท่านผู้ชมต้องมี Gmail นะผมต้องมี Gmail แล้วก็ตัวเกมนะครับตัวเกมก็ใครอยากเล่นก็สามารถ ดูในช่องผมเลยครับผมเพิ่งสอนนะผมผมบอกคลิปนี้ก่อนนะผม iOS น่าจะยังโหลดไม่ได้นะครับรอก่อนนะครับสำหรับ iOS นะครับ ท่านผู้ชมเข้ามาหน้านี้เสร็จนะพอเราโหลดเสร็จจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมให้เรามาโหลดตรงนี้กดตรงนี้ ปึ๊บ กดตรงนี้เสร็จ จริงๆมันจะไม่ใช่ภาษานี้หรอกอันนี้คือผมใช้ Google Translate นะครับจริงๆจะเป็นภาษาจีนอะไรก็ไม่รู้นะให้เราเลือก Gmail ของเรานะ Gmail ของเราอันนี้ผมเพิ่งไปสมัครมาเลย Gmail อะไรก็ไม่รู้ให้เราเลือก Gmail ของเรามาจริงๆ Gmail สำคัญนะครับเลือกให้ถูกนะครับ เอา Gmail ที่เราใช้จริงๆนะส่วนอันนี้ก็คือ password อันนี้เราจะใช้ password อะไรก็ได้นะครับ จะตั้งเป็นเบอร์โทรดีกว่าผมจะตั้งเป็นเบอร์โทรเพราะเบอร์โทรมันจะได้ง่ายๆนะ โอเคกดติ๊กถูกแล้วก็กด next ไป พอ next ไปเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้มันถามเราว่า please enter your phone number นะผมก็คือให้เราใช้ เบอร์โทรเราไปนะให้เรากดตรงนี้เห็นไหมตรงเลขตัวนี้กดปุ๊บแล้วเลือกให้เป็นตัว T ตัวนี้เห็นไหมกดตรงตัว T ตัวนี้ เราเลือกเป็น Thailand Thailand เสร็จปุ๊บ ให้เราพิมพ์เบอร์มือถือของเรานะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับอันนี้คือสำคัญมากๆเนาะ สมมติผมพิมพ์เบอร์มือถือของผมไป พิมพ์ไปมั่วๆนะ อันนี้เป็นเบอร์เก่าผมไม่น่าจะอะไร โอเค ปุ๊บพอมันมาถึงหน้านี้มันจะมาขั้นตอนที่3แล้วขั้นตอนที่3คือ enter the SMS นะผม verification code นะผมประมาณนี้ให้เราตรวจสอบอะไรประมาณนี้แหละ พอเราได้เจ้าตัว SMS ที่มันส่งในเบอร์เราเนี่ยเบอร์สำคัญนะครับให้เรามากรอกตัวนี้พอเรากรอกเสร็จแล้วเราก็กดไป พอเรากดไปเสร็จเนี่ยจำ Gmail เราได้ไหมครับ Gmail เรา ที่เราเคยใส่ตอนแรกมันจะมาเด้งตรงนี้ มันจะมาเด้ง อะไรผมเปิดแท็บใหม่ให้ดูมันจะมาเด้งตรงนี้ มันจะมาเด้งตรงนี้มันจะขึ้นชื่อบอกเลยนะ อันนี้ผมล็อกอินของช่องผมอยู่ เมื่อกี้ผมใช้อันนี้โอเคเฮ้ยไม่ใช่นี่ ไม่ใช่นี่พี่เบ้า เมื่อกี้กูเลือกอะไรวะอันนี้ดิ อันนี้นะผมให้เรามาเข้าไอ Gmail ที่เรากรอกอันตอนแรกนะมันจะส่งมาเป็นแบบนี้ ส่งมาแบบนี้เสร็จให้เรากดคลิกตัวนี้ครับ ปุ๊บ ถ้าของท่านผู้ชมมันจะไม่ใช่แบบนี้นะมันจะเป็นคำว่าโอเคตรงมุมนี้มุมซ้ายนี้ตรงเห็นเมาส์ผมไหมมุมซ้ายนี้อันนั้นคือเสร็จสิ้นนะครับพอเสร็จแล้วทำยังไง ให้เรากรอกนะผม กรอกเจ้าตัวGmail เราอันแรกคือ Gmail นะครับอันแรกคือ Gmail อันแรกคือ Gmail ปุ๊บ แล้วก็อันที่2คือรหัสผ่านนะครับ กดไป เรียบร้อยนะ พอเราถึงหน้านี้เนี่ยจริงก็กดแตะแล้วเพื่อเล่นเกมได้นะผม ให้เรามากดตั้งค่าตัวนี้ก่อน ตั้งค่าตัวนี้คืออะไร ให้เรามาเริ่มเป็นภาษาไทยจะได้ง่ายๆนะผม เลือกภาษาไทย auto อันนี้คือตั้งค่าคุณภาพกราฟิกนะ คุณภาพกราฟิกเราจะเล่นแบบไหน auto นี่ก็คือมันจะ run ตามสเปคเรานะครับ แต่ถ้าใครอยากเล่นภาพสวยก็เอาค่อนข้างสูงไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าใครเล่นในคอมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะนี่ test มีตัวละครแล้ว ผมเลือกเป็นมีตัวละครแล้วแล้วกัน เอา อะไรวะ ไป ก็จะเป็นหน้าแบบนี้มาแล้วผม อันนี้ผมจะไม่ได้เล่นสักเกมเลยนะ ตอบแชทไม่ทันนะครับในเพจเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะผม ถ้าใครอยากจะสมัครก็ประมาณนี้นะผม บ๊ายบาย โอ้กำลังจะไปอยู่แล้ว มีรหัสอันที่2โอ้โห อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ใส่อีเมลเราไปเลย ใส่อีเมลเราไป อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ให้เราเลือกเป็น 66 นะครับ ของประเทศไทยเราคือ 66 นะครับ เลือกหาไป 6666 Thailand โอเค เหมือนเดิมครับ ใส่เบอร์มือถือเราไปนะครับ ตามนั้น โอ้ไม่จบไม่สิ้น